ก็สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมแบงค์จากคณะวิศวะจุฬานะครับ วันนี้ผมมาทำการเฉลยข้อสอบ B PAT หนึ่งนะครับ ข้อที่ สิบสอง นะครับโอเค ข้อนี้นะครับให้ความสัมพันธ์ R มานะครับ แล้วก็ให้ A กับ B เป็นค่าคงที่ แล้วก็ให้ความสัมพันธ์ผกผันมานะครับ ถามตัวของ สาม เอ ลบ B ส่วน สี่ นะครับ วิธีทำนะครับก็คือเราจัดรูปก่อนนะครับ จัดรูปตัวแรกนะครับ จะเป็น y เท่ากับ สาม เอ็กซ์ นะครับลบสี่ส่วนสองครับ ต่อมา การฟังก์ชันความสัมพันธ์ผกผันเนี่ยก็คือสลับ x เป็น y y เป็น x ครับ ก็จะเป็น x สาม y ลบสี่ส่วนสองครับ ก็เป็น สอง x บวกสี่เท่ากับ สาม y นะครับ y ก็จะมีค่าเท่ากับสองส่วน สาม x นะครับ บวกกับตัวของ สี่ส่วนสาม ซึ่งก็ถ้าเราเทียบกับสมการที่โจทย์ให้มาคือ y เท่ากับ ax บวก b นะครับ เราจะได้ว่า a เนี่ยก็คือสองส่วนสามนะครับ แล้วก็ b เนี่ยคือสี่ส่วนสาม ทีนี้ก็แค่เอามาแทนค่าในนี้นะครับ ก็แทนค่าก็จะเป็นตัวของสองนะครับ ลบกับ b ส่วนสี่ ก็ลบหนึ่งส่วนสามนะครับ คอนอสามนะครับ ก็จะเป็นตัวของห้าส่วนสามนะครับ ตอบช้อยข้อที่หนึ่งจบนะครับ ข้อนี้ ก็ถ้าสงสัยข้อนี้นะก็คอมเมนต์ถามใต้คลิปนะครับ ผมตอบทุกเมนต์อยู่แล้วนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ